เฮ้ยเฮ้ยมันยิงลูกไดโนเสาร์แล้วว่ะมันกลายร่างลูกไดโนเสาร์ให้เป็นสกีบิดี้หัวไดโนเสาร์อีกแล้วว่ะโกวาจัดการมันเลยนะจัดการมันเลยอย่างนั้นแหละแย่แล้วรถไฟชูชูชามันไม่เป็นอะไรคุณฮะมันหนีไปแล้วโอ้หุ่นยนต์มาช่วยเราแล้วจัดการมันเลยหุ่นยนต์ชูชูชาวนั่น เฮ้ยมันจะกินไดโนเสาร์แล้วว่ะท่าน Tun Viva Group แม่ติ๊กน้องทันทันกับความสนุกสนานความบันเทิงแบบน่ารักสดใสตามจินตนาการของเด็กๆฝากรับชมและกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องทันทันมาเล่นชิงช้าอยู่นะคะ อุ้ยแต่ว่ามันมีสัตว์ประหลาดที่เป็นชิงช้าด้วยนะทันหวังว่ามันจะไม่กวนเรานะเฮ้ย เหมือนเลยอะ เฮ้ยมีแมวด้วยอะไปดิไปคุยกับเหมียวดิ เหมียว เหมียวอยู่ที่นี่เหรอ โอ้ยเราเจอเหมียวอีกแล้วค่ะทุกคนอุ้ยเฮ้ยเหมียวตกใจเหมียวตกใจเหมียวหนี ไปแล้วเหมียวไปแล้ว
อย่ามายุ่งกับฉันนุชปล่อยฉันไปเถอะ
โอ้ยทันทันไปที่สไลเดอร์แล้ว โอ้ลงมาแล้วครับแทนแทนแทน โอ้โห ตกเลยค่ะทุกคน เจ็บตูด เฮ้ยท่านเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงตุ๊กแก เฮ้ยตุ๊กแกอยู่ไหนอะเฮ้ยแอบก่อนเร็วแอบก่อนแอบก่อน อย่าบอกนะว่าตุ๊กแกก็มาที่สนามด้วยอะเฮ้ยตุ๊กแกยักษ์หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเสียงหายไปแล้วว่ะโอ้ทุกคนนี่ทันทันอยู่ในนี้ <laughs> โอ้โห เฮ้ยทัน ไม่ได้ยินเสียงไซเรนเฮดอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงมาก่อนเร็วลงมาลงมาลงมา ได้ยินจริงๆนะเสียงไซเรนเฮดดังอยู่แถวนี้
แม่นั้นแล้ว
เฮ้ยมันตามเรามาถึงนี่เลยอะเฮ้ย ว่าแต่มันมาทำไมอะอย่าบอกนะว่ามาตามตุ๊กแกหรือไม่ก็ไดโนเสาร์อะเฮ้ยเสียงไซเรนเฮดดังมากเลยอะโอ้ยเสียงมันโอ้ยเสียงมันดังมากเลยท่านเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วนั่นมันไซเรนเฮดหัวลำโพงนี่นะท่าน
จริงด้วยแม่
เฮ้ยน่ากลัวมันมาทำไมแถวนี้เนี่ยเฮ้ยท่านท่านไปเอาปืนมาจัดการมันเร็ว เฮ้ยเจ้าไซเรนเฮดโอ้ยท่านจัดการมันเลยยิงอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละจัดการมันเลยเฮ้ยมันเป็นไรอะเฮ้ยท่านแม้ว่าเราสู้มันไม่ไหวแล้วแหละเฮ้ยท่านดูนู่นสิเฮ้ยมันจับไดโนเสาร์กินแล้วว่ะเฮ้ย เฮ้ยท่านนั่นไงดูนู่นสิมันเอามือลงไปจับไดโนเสาร์เฮ้ยมันจะกินไดโนเสาร์แล้วว่ะท่าน เราไปดูข้างบนกันเถอะไปเร็ว ไซเรนเฮดมันคงไม่ทำอะไรไดโนเสาร์นะ
เฮ้ยแม่ดูสิ
เฮ้ยสงสารไดโนเสาร์เลยอะท่านนะ เฮ้ยไซเรนเฮดเฮ้ยท่านดูสิมันทำร้ายไดโนเสาร์ด้วยอะ ใจร้ายมากเลยอะเจ้าไซเรนเฮดอะ เฮ้ยทันดูนู่นสิโกโกวามาช่วยเราแล้วเย้ จัดการมันเลยโกโกวานั่นแหละนั่นแหละ โอ้ทันโกโกวาสุดยอดไปเลยอะเฮ้ยสุดยอดไปเลย เย้ โกโกวาสุดยอดไปเลยอะทันเฮ้ยทันแต่ดูนู่นสิมันมาเพียบเลยอะ ทัน อุลตร้าแมนมาช่วยโกโกวาแล้ว นั่นแหละอุลตร้าแมนสุดยอดไปเลย นี่สุดยอดเลยอุลตร้าแมนบ๊ายบายอุลตร้าแมน เฮ้ยดูสิโกโกวาไปส่งไดโนเสาร์แล้วบ๊ายบายโกโกวา เฮ้ยโกโกวาใจดีอะทันสุดยอดไปเลยโกโกวาบ๊ายบาย โอเค ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายไดโนเสาร์ บ๊ายบายนะไดโนเสาร์แล้วเจอกันใหม่ เฮ้ยน้องๆแม่ได้ยินเสียงเหมือนไดโนเสาร์ว่ะเฮ้ยอย่าบอกว่าไดโนเสาร์ตกอยู่ในอันตรายอีกแล้วว่ะแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนรถไฟอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยทันแม่ว่านะไดโนเสาร์เหมือนกำลังหนีไซเรนเฮดอยู่อะพวกไซเรนเฮดมันกำลังตามล่าไดโนเสาร์อยู่แน่เลยอะ เฮ้ยดูนู่นสิเฮ้ยไซเรนเฮดมันจัดการไดโนเสาร์จริงๆด้วยแล้วก็มีรถไฟชูชูชาวปีศาจด้วยเฮ้ยทำยังไงดีล่ะมันจับไดโนเสาร์ไปทำไมเนี่ยอุ้ยดูสิไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกแน่เลยที่เป็นตัวบงการเฮ้ยแย่แล้วทำยังไงดีมันจะจับลูกไดโนเสาร์ไปทำอะไรเนี่ยหุยร้ายนักพวกไซเรนเฮดหุยดูสิมีพวกสกีบิดี้ทอยเลทอยู่เบื้องหลังด้วยเฮ้ยมันยิงลูกไดโนเสาร์แล้วว่ะมันขังไว้ในลาวาแย่แล้วเอ้ยลูกไดโนเสาร์โดนยิงแล้วว่ะเฮ้ยมันกลายร่างลูกไดโนเสาร์ให้เป็นสกีบิดี้หัวไดโนเสาร์อีกแล้วว่ะเฮ้ เฮ้ยแย่แล้วทำไงดีล่ะดูสิมันจับลูกไดโนเสาร์ที่เป็นหัวสกิบิดี้ไปขังกรงคู่กับไดโนเสาร์ดูดิแย่แล้วทุกตัวร้องขอความช่วยเหลือทำยังไงดีล่ะจะมีใครมาช่วยได้หุยเจ้าไซเรนเฮดหุยดูสิแย่แล้วชูชูชาวปีศาจมันจะไปจับลูกไดโนเสาร์กับไข่ไดโนเสาร์แล้วเฮ้ยทำยังไงดีล่ะไม่มีใครมาช่วยเลยหุยหน่อยแน่เจ้าไซเรนเฮดหุยดูสิมันร่วมมือกันเป็นขบวนการเลยหุยทำยังไงดีทำยังไงดี
แม่กูกลัวก็มา
ฮะ อ้าโกโกวาก็มาเหรอเย้ สุดยอดเลยโกโกวาจัดการมันเลยตัวนั้นแหละมันร่วมมือกับไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกเย้สำเร็จสุดยอดอุ้ยเจ้าไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกเฮ้ยมันหนีไปแล้วทำยังไงดีอุ้ยสองตัวมันหนีไปแล้วอุ้ยแย่แล้วมันหนีไปได้เฮ้ย
ไม่ใช่เฮดอยู่นู่น
เฮ้ยไซเรนเฮดกำลังไล่ล่าไดโนเสาร์เลยอะทำไงดีทำไงดีโทรศัพท์ก็ไม่มีแล้วจะโทรตามคุณฮักยังไงอะเฮ้ยโกโกวาก็ไม่อยู่นู่นไงนู่นไงทันคุณฮักมาแล้ว
เย้
คุณฮักจัดการมาเลยอย่างนั้นแหละสุดยอด
เย้
เย้
สำเร็จ
สุดยอดเลยทั้งคุณฮักทั้งโกโกวาจัดการไซเรนเฮดได้สำเร็จเลยอะทันเฮ้ย อ้าวแย่แล้วรถไฟชูชูชามันไม่เป็นอะไรคุณฮักมันหนีไปแล้วเว้ย
แม่แม่ดูโน่นสิ
เฮ้ยเฮ้ยมันหนีมาทางนี้แล้วทำยังไงดีล่ะคุณฮักมันหนีอยู่ทางนี้มันจะมาทำลูกไดโนเสาร์กับไข่ไดโนเสาร์อีกแล้วว่ะเฮ้ยเสียงอะไรอะเฮ้ยมีเสียงไปโอ้หุ่นยนต์มาช่วยเราแล้วจัดการมันเลยหุ่นยนต์จูจูชาวนั่นแหละสุดยอดสำเร็จอุ้ยข่าวนี้สำเร็จของจริงมีหุ่นยนต์มาช่วยขอบคุณมากนะหุ่นยนต์อุ้ยสุดยอดไปเลยอะดูสิไดโนเสาร์ขอบคุณใหญ่เลยข่าวนี้สำเร็จจริงๆแล้วนะ เฮ้ยทันถ้าเกิดสกิบิดี้ทอยเล็ตมาในชีวิตจริงจะทำยังไงเนี่ยโอ้ยแย่เลยฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย น้องๆกดติดตามหรือยังใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะจะได้ไม่พลาดเรื่องสนุกกับพวกเราบ๊ายบาย บ๊ายบายไดโนเสาร์
บ๊ายบาย